สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ เมื่อเช้านี่พี่เพชรปลูกหญ้า ตรงริมบ่อมาถึงแค่นี้เองเพราะว่าเมื่อเช้าต้องไปธุระ ไปสั่งพวกกระเบื้องตอนเย็นมีเวลาว่างกลับมาพี่เพชรพักแป๊บนึงพี่เพชรก็จะปลูกต่อแล้วเด้อไปช่วยกันปลูกกัน เพื่อดินเราจะได้ไม่สไลด์ได้ไม่ไหล ว้า ไปต่อเลยจ้า ปลูกต่อปลูกต่อ เพื่อดินเรา จะได้บ่ไหล ไม่ยากเพิ่นคุมดิน โตเร็วๆเด้อ จะได้คุมดิน เราต้องรีบปลูก เพราะว่าน้ำกำลังขึ้น เพื่อความสวยงามของคลองเรา เราก็จะต้องรีบปลูก อย่าเพิ่งสไลด์นะจ๊ะปลูกเสร็จก่อน
ถ่ายคลิปเปล่าอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้ปล่อยน้ำออกให้หน่อย
เดี๋ยวดูคลิปไปหน่อย
คลิปอยู่ไหน มันไม่ยอมลง
ถ่ายคลิปไปอยู่นั่น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปพี่โคกอย่ายุ่งเอามาอันนี้ไปให้พ่อ พี่โคกพี่โคก นี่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 อย่าหนีพ่อดิ อันนี้ให้พ่อ เร็ว นี่
โอ๊ก
โคกโคก
โอ๊กเร็ว
เร็วเร็วเร็วไป เร็วเร็ว อ่ะอันนี้ให้พ่อพี่โคก เอาให้พ่อเร็ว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 เอาให้พ่อ
เอาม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 า
ไปไปเอาให้พ่อให้พ่อ มาเร็วเร็วเอาให้พ่อให้พ่อ
เร็ว
เร็ว
โอ๊
โอ้ย
ย ดูโทรศัพท์
โอเค
กี่นาทีได้ยัง
ยัง ปลูกให้หมดเด้อ ไอเรียกมันไม่ขอมันดิมันให้ไหมน่ะ เรียกมันลงน้ำที่มันไปไหม
ไม่มาเหรอ
มามามา ต้องปล่อยน้ำไปไหนบ้าน
แล้วก็ปล่อย
เขาปิดน้ำคลองแล้วติ
แล้ว
เราก็ต้องไปอุ่นหลังบ้านเลยไหม
ขุดหลังบ้านเนี่ย
เพราะเขาปิดน้ำคลองแล้ว อ้าวอ้าวนักเลงคาบไอ้นั่นหนีไปนู่นแล้ว คึกคึกคึกหาพ่อเร็ว FC ทุกท่านนะครับ คืออันนี้คือการปลูกหญ้า แต่มันยังไม่ตายเนี่ย นู่น ใครก็ได้เรียกพี่โคกกลับมาหน่อย โคก
วิ่งหนีเด้อ
ฮะ
วิ่งไปนู่นเด้อ
ตามหนูออกมาน่ะ เอาไอ้ <laughs> ปัดเอิงแล้วออกมายังไง ออกมายังไงอ่ะ
ปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยวตามมากันได้ อะไรกันล่ะเนี่ย ฮะ สบายแล้วหมาออก